ก็ต้องบอกเลยนะคะเมื่อวานนี้วันคริสต์มาสที่ผ่านมานะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้เห็นซานตาคลอสในรูปแบบที่เราอยากเห็นซานตาคลอสหนุ่มหรือแซนตี้นะคะสาวๆแบบน่ารักน่ารักคุณผู้ชมอยากเห็นซานตาคลอสหรืออยากเห็นแซนตี้อยากเห็นซานตาคลอสหรืออยากเห็นแซนตี้อยากเห็นแซนตี้หรืออยากเห็นซานตาคลอสวันนี้ค่ะขอนำเสนอแซนตี้สุดน่ารักก่อนเลยนะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือน้องเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณค่ะ เรียกว่าเป็นคอนเทนต์แบบแซ่บซีกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคริสต์มาสที่ผ่านมาค่ะคุณเจนนี่เนี่ยเป็นสาวที่ strong แล้วก็แซ่บมากๆนะคะคือต้องบอกว่าหลังจากที่ภาพนี้นะคะถูกโพสต์ลงมาในโซเชียลก็ทำเอาฮือฮาเลยค่ะบอกว่าโอ้โหคุณเจนนี่แซ่บจริงนะคะกลับมาครองบัลลังก์ความแซ่บอีกแล้วนะคะเราจะไม่ได้ค่อยเห็นลุคนี้ของคุณเจนนี่สักเท่าไหร่แต่พอเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหมันช่างว้าวซะเหลือเกินนะคุณผู้ชมค่ะก็นี่ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนะคะที่จะกลับมาทวงบัลลังก์ความเซ็กซี่เพราะอะไรเพราะว่าคุณเจนนี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะที่มี ระเบียบวินัยในการออกกำลังกายมากๆทำให้เห็นหุ่นนะคะว่าโอ้โหหุ่น strong แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าถือฤกษ์งามยามดีค่ะวันคริสต์มาสที่ผ่านมานะคะก็นุ่งชุด วาบวาบวาบวิววิวนะฮะอวดหุ่นเปี้ยๆแบบนี้แหละค่ะเรียกว่าผูกโบตัวเองด้วยเป็นของขวัญซานต้าหรือว่าแซนตี้นะฮะเห็นแล้วเนี่ยหลายๆคนบอกว่าโอ้โหอยากจะไปสวมใส่ชุดแบบคุณเจนนี่บ้างจังร้อนไม่ไหวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อคุณเจนนี่เนี่ยนะคะออกกำลังกายแบบนี้ดูแลเรื่องของการกินแบบนี้และได้หุ่นมาแบบนี้คือสุดยอดมากๆนะคะทำอะไรได้อย่างนั้นออกกำลังกายก็จะได้หุ่นแบบนี้กินของที่ดีมีประโยชน์ก็จะได้หุ่นแบบนี้นะคะและชุดที่คุณเจนนี่สวมใส่ในวันนี้ค่ะเป็นลูกไม้นะคะเป็นชุดชั้นในลูกไม้ซีทูสีเนื้ออวดหุ่นแบบสุดปังสุดเซ็กซี่เลยค่ะคุณผู้ชมท่อนขาเนี่ยเรียวยาวมากๆนะคะและที่ต้องตาตึงใจนั่นก็คือการผูกโบค่ะผูกโบสีแดงไว้ที่เอวประหนึ่งว่าเป็นของขวัญในวันคริสต์มาสที่เล็กซี่กล่าวไปนั่นเองนะฮะหลายๆคนเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายบอกว่า คริสต์มาสปีนี้เป็นคริสต์มาสที่แบบโอ้โหแซ่บมากๆเป็นคริสต์มาสที่ร้อนแรงมากๆแล้วบางคนบอกว่านี่คริสต์มาสปีนี้นะจะแกะของขวัญหรือจะแกะแบบว่าจะแกะชุดก่อนดีนะฮะบางคนบอกว่า Merry Christmas ค่ะMerry Kiss นะฮะบางคนก็บอกว่าชอบจังเลยหุ่นคุณเจนนี่แบบนี้น่ารักที่สุดนะฮะบางคนบอกว่าโอ้โห แม่แซ่บมากจ้ะนะฮะหลากหลายคอมเมนต์ค่ะก็ส่วนใหญ่คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันนะบอกว่าโอ้โหหุ่นดีมากๆบางคนบอกว่านี่คือการที่ ระเบียบวินัยการมีระเบียบวินัยในการที่ดูแลรูปร่างของตัวเราเองออกกำลังกายเป็นประจำดูแลเรื่องของอาหารการกินนะเชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมก็อาจจะได้หุ่นแบบนี้ถ้าเรามีระเบียบวินัยตั้งเป้าไว้เลยค่ะคุณผู้ชมครับปีหน้า 2568 คุณผู้ชมอยากจะทำอะไรให้กับตัวเราเองบ้างอยากจะลดหุ่นไหมหรืออยากจะไปเรียนเพิ่มนะคะประกอบอาชีพเพิ่มหรือบางคนบอกว่าอยากจะมีสามีดีๆจัดไปหรือบางคนบอกว่าอยากจะหาเมียสักคนหนึ่งจัดไปนะฮะก็เลือกสิ่งที่เราชื่นชอบเลือกสิ่งที่ดีที่สุดตั้งเป้าตั้งพอยต์ไว้เลยค่ะว่าอยากทำอะไรหรือบางคนบอกว่าหนูอยากแบบเหมือนพี่เจนี่เลยเอารูปของคุณเจนี่เนี่ยแหละค่ะตั้งไว้แล้วตลอดระยะเวลานะฮะจะกินข้าวก็บอกว่า ฉันอยากหุ่นเหมือนพี่เจนนี่นะคะก็หยุดการกินแบบนี้เพราะคุณเจนนี่เนี่ยส่วนใหญ่เขากินอาหารนกนะผู้ชมก็คือธัญพืชต่างๆเนี่ยเขาก็รับประทานนะฮะอย่างหมูกระทะหลายๆคนก็แซวว่าพี่เจนนี่ไม่รู้จักหมูกระทะนะฮะเขารู้จักหมูกระทะค่ะแต่เขาไม่ได้เลือกกินหมูกระทะนั่นเองนะฮะรวมไปถึงต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยสิ่งหนึ่งสำคัญมากๆนะคือการออกกำลังกายนะฮะหลายๆคนบอกว่าพี่มันเหนื่อยไปการออกกำลังกายมันคือการเผาผลาญนะคะไขมันในร่างกายก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงด้วยแล้วก็หุ่นลีนด้วยนะฮะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกพอยท์ที่ตั้งเป้าไว้นะฮะปี 2568 ขอให้ทำให้ได้แต่เชื่อแน่ว่าปี 2568 เนี่ยนะครับจะเป็นปีทองของคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณอย่างแน่นอนเพราะอะไรคุณผู้ชมเพราะเจนนี่เนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นละครเก่งมากล่าสุดเนี่ยนะฮะก็เป็นในส่วนของ commentator เป็นโค้ชนะฮะเป็น mentor ไปเรียบร้อยแล้วและเชื่อแน่ว่าโปรเจกต์ใหม่ๆในปี 2568 อาจจะมีอีกหลากหลายโปรเจกต์ที่เราจะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของละครซีรีส์ ภาพยนตร์หรือว่ารายการต่างๆรวมไปถึงค่ะคอนเทนต์ที่คุณเจนนี่เนี่ยเชื่อแน่ว่านะในอนาคตอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อีกคนหนึ่งก็เป็นได้เพราะตอนนี้ค่ะเธอก็ดังในโซเชียลมากๆนะถ้าคุณเจนนี่เนี่ยบอก trick บอกเทคนิคเรื่องของอาหารการกินเชื่อแน่ว่านะฮะหลายๆคนเนี่ยอยากจะกินตาม อยากจะทำตามอย่างแน่นอนเรียกว่าพูดไว้ก่อนเลยนะคะโค้ชเจนนี่นะฮะก็คือรอติดตามผลงานของคุณเจนนี่ได้เลยค่ะในทุกแพลตฟอร์มนะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าในโซเชียลเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะคะก็สามารถ search ไปได้ด้วยเช่นกันเป็นกำลังใจให้กับคุณเจนี่และเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่อยากจะดูแลรูปร่างของตัวเราค่ะ